สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากหจก.บุดูยีเซงสายบุรีปัตตานีนะคะ อันนี้สินค้าอันนี้เป็นชุดข้าวยำสำเร็จรูปค่ะ อันนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งออก จะเป็นข้าวยำเป็นชุดข้าวยำไม่มีข้าว ในนี้มันจะมีปลาคั่วมะพร้าวคั่ว แล้วก็น้ำบูดูเป็นซอง เราสามารถที่จะเทใส่จานได้เลย แล้วก็เพียงแต่ว่าเราต้องหาผักสดซอย ใครที่ชอบผักก็หาผัก ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทานไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ทีนี้ นอกจากนี้เราก็มีบูดูที่กินกับผัก อันนี้เป็นน้ำข้น อันนี้เป็นน้ำข้นนะคะ อันนี้เป็นน้ำใส บูดูเหมือนกันแต่คนละแบบ อันนี้เป็นชุดข้าวยำ อันนี้ชุดใหญ่ทานได้หลายๆคน อันนี้ทานได้ประมาณ18คน อันนี้เป็นชุดโอ้ย อันนี้เป็นชุดกลาง อันนี้ทานได้ประมาณ8ที่8จานค่ะ เราแยกให้เรียบร้อย เป็นน้ำบูดู เป็นมะพร้าว แล้วก็เป็นปลาคั่ว อันนี้อยู่ได้ประมาณ6เดือน ส่วนเนี้ย อันนี้เป็นชุดเล็กค่ะ ทานได้3ที่3จาน เก็บได้นาน6เดือนเหมือนกันค่ะ ทีนี้อะไรอีก อันนี้ถ้าใครชอบแบบซื้อเดี่ยวๆก็สามารถซื้อได้เป็นมะพร้าวคั่ว นี้ก็อยู่ได้6เดือนเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เป็นปลาอย่างเดียว ใครชอบปลาอย่างเดียวก็ซื้อสามารถซื้อปลาอย่างเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ